สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ วันที่ 20 ตุลาคม 2565 มีรายงานข่าวนะครับว่าทางด้านซูเอลล่า บราเวอร์แมนรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยของอังกฤษได้ประกาศลาออกจากตำแหน่งแล้วเมื่อวันที่ 19 ตุลาคม 2565 โดยให้เหตุผลว่าเธอต้องรับผิดชอบด้วยการลาออกหลังจากที่ส่งเอกสารราชการให้กับเพื่อนร่วมงานในรัฐสภาอังกฤษซึ่งเป็นบุคคลที่ไม่ได้รับอนุญาตให้ถือครองเอกสารดังกล่าวผ่านทางอีเมลส่วนตัวการกระทำดังกล่าวถือเป็นการละเมิดข้อปฏิบัติของผู้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีการลาออกของทางด้านบราเวอร์แมนส่งผลให้เธอเป็นรัฐมนตรีคนที่2ที่พ้นจากตำแหน่งในรัฐบาลของทางด้านลิซ ทรัสนายกรัฐมนตรีอังกฤษซึ่งในเวลาไม่ถึงสัปดาห์และยังทำให้เธอเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยที่อยู่ในตำแหน่งที่สั้นที่สุดนับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่2ด้วย ในหนังสือลาออกของเธอนั้นยอมรับและก็ขอรับผิดชอบด้วยการลาออกจากตำแหน่งอย่างไรก็ตามบราเวอร์แมนได้แสดงความกังวลถึงทิศทางของรัฐบาลภายใต้การนำของลิซ ทรัสโดยอ้างว่ารัฐบาลได้ผิดสัญญาหลักที่ให้ไว้กับผู้ที่ลงคะแนนเสียงให้กับรัฐบาลและไม่จริงจังกับนโยบายต่างๆเช่นนโยบายลดจำนวนผู้ลี้ภัยที่ตัวบราเวอร์แมนเองนั้นเป็นผู้เสนอกับรัฐบาลก่อนหน้านี้ทางด้านลิซ ทรัสได้ตั้งคณะรัฐมนตรีในรัฐบาลของตนเองด้วยสมาชิกพรรคอนุรักษ์นิยมที่ซื่อสัตย์และสนับสนุนตัวเธอแต่หลังจากที่ความปั่นป่วนในตลาดการเงินที่มีสาเหตุมาจากการจัดทำแผนเศรษฐกิจของรัฐมนตรี และก็รัฐบาล ภายใต้การนำของลิซ ทรัสนั้นส่งผลให้ควาซี่ ควาเต็งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังต้องหลุดจากเก้าอี้รัฐมนตรีคลังและลิซ ทรัสได้แต่งตั้งเจเรมี่ฮันเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคนใหม่โดยเจเรมี่ฮันเคยสนับสนุนทางด้านริซี่สุนักคู่แข่งของลิซ ทรัสในการท้าชิงเก้าอี้หัวหน้าพรรคอนุรักษ์นิยมเพื่อขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีของอังกฤษ เมื่อช่วงต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมาขณะที่ผู้ที่จะมาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีมหาดไทยแทนทางด้านบราโวแมนก็คือแกรนชาร์ปอดีตรัฐมนตรีคมนาคมที่ลิซ ทรัสเพิ่งปลดออกจากตำแหน่งไปเมื่อ 6 สัปดาห์ก่อนซึ่งก็เคยสนับสนุนทางด้านริซี่สุนักในการเป็นหัวหน้าพรรคคอนเซอร์เวทีฟหรือว่าเป็นนายกรัฐมนตรีของอังกฤษเช่นเดียวกันการลาออกของบราโวแมนผู้ที่มีอิทธิพลอย่างมากภายในพรรคอนุรักษ์นิยมได้เพิ่มความสั่นคลอนอย่างหนักให้กับรัฐบาลของลิซ ทรัสโดยในวันเดียวกันนั้นขณะที่ลิซ ทรัสลุกขึ้นตอบกระทู้ซักถามครั้งแรกนับตั้งแต่เจเรมี่ฮันรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคนใหม่ประกาศยกเลิกนโยบายเกือบทั้งหมดในแผนจัดทำงบประมาณของรัฐบาลเธอนั้นเนี่ยครับทางด้านเคียร์ สตาร์เมอร์หัวหน้าพรรคแรงงานได้ขึ้นถามทางด้านลิซ ทรัสว่าเหตุใดเธอจึงยังดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอังกฤษอยู่ ซึ่งลิทรัสลุกขึ้นตอบทันควันว่าฉันเป็นนักสู้ไม่ใช่พวกที่ยอมแพ้ฉันทำเพื่อผลประโยชน์ของชาติเพื่อให้มั่นใจว่าอังกฤษจะมีเศรษฐกิจที่มั่นคงพร้อมทั้งกล่าวอีกว่าฉันได้แสดงให้เห็นชัดเจนว่าเสียใจกับความผิดพลาดที่ได้ทำลงไปก่อนหน้านี้และพร้อมที่จะเจอกับการตัดสินใจที่ยากลำบากแต่คำตอบของเธอได้รับการตอบรับเป็นเสียงหัวเราะและเสียงโห่กลับมาหลังจากที่เธอบอกว่าเธอนั้นเป็นนักสู้ยิ่งในกว่านั้นในวันเดียวกันนั้นเกิดความวุ่นวายในรัฐสภาอังกฤษเมื่อมีสสของพรรคแรงงานหลายคนอ้างว่ามีการบังคับให้ลงมติสนับสนุนรัฐบาลของลิทรัสอย่างไรก็ตามบรรดาสสของพรรคอนุรักษ์นิยมได้ออกมาปฏิเสธถึงเรื่องดังกล่าวด้วยนะครับนี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดของอังกฤษภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีที่ชื่อว่าลิทรัสซึ่งเวลานี้ไม่ได้ห้าวเหมือนเดิมแล้วนะครับเพราะว่ากำลังถูกการเมืองรุมเร้าถูกสภาพเศรษฐกิจนั้นเล่นงานเธออย่างหนักครับ